ปี สองพันเก้า
Atomy continues to run for the customer success.
เราก็ เติบโตอย่างมากมาย แล้วก็เราก็พยายามทำให้สมาชิกทุกท่านประสบความสำเร็จ แต่
Unexpected outbreak of COVID nineteen pandemic caused entire world to fall
โควิดเกิด ขึ้นทำให้ทั่วโลกอยู่ในวิกฤต
Atomy was no exception either.
อะโทมี่ก็ไม่แตกต่าง
All offline seminar events were totally stopped
เรา ไม่สามารถ จัดงานออฟไลน์สัมมนาได้
and was unable to open education centers as well.
แล้วก็ไม่สามารถเปิดศูนย์การเรียนรู้ได้ด้วย
But Atomy did not cease.
แต่ว่าเราไม่หยุด
Atomy transformed rapidly to the new era.
อะโทมี่เปลี่ยนแปลงเพื่อต้อนรับสิ่งที่ เกิดขึ้น
July twenty twenty,
วัน
Dream Hall Live.
เดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบ ที่ Dream Hall
August twenty twenty, through Vision Hall Live,
ออกัสสองพันยี่สิบ
Atomy succeeded in converting Success Academy online.
ที่ Vision Hall เราเปลี่ยน Success Academy มาอยู่ในออนไลน์ แล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก
Although the offline seminars were halted, Atomy members around the world got the news and shared the visions even faster.
การที่เราเริ่มทำกิจกรรมออนไลน์ ทำให้ Atomy ก้าวไปสู่
And twenty twenty-two.
global ได้
Again.
ไวขึ้นกว่าเดิมอีก
Begin again.
แล้วก็ในปี สองพัน ยี่สิบสอง
three hundred million U S dollars Export Tower Prize awarded.
เราได้รับรางวัล
Top five in Great Place to Work in Asia.
มูลค่า ส่งออก สามร้อยล้านดอลลาร์ และเป็นบริษัทที่ น่าทำงานด้วยมากที่สุดในเอเชีย
Global sales of two point two trillion Korean won in twenty twenty-one reached.
แล้วก็มียอดขาย สอง ล้าน
Exceeded sixteen million global members, and Atomy has grown even bigger during difficult times.
ล้าน วอนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว ก็มีสมาชิก มากกว่าสิบห้า ล้านคน เอ้ย สิบหก
For the first time as a native Korean multi-level sales company,
ล้าน คน แล้วก็เป็นบริษัทเกาหลีบริษัท
Atomy advanced into the top ten global direct sales company
แรก ที่เป็นบริษัทขายตรงที่อยู่ติด
and proudly proved the fact that we are well recognized by global marketplaces.
อันดับหนึ่งใน สิบ ของบริษัทขายตรงอันดับโลก
Starting the offline seminars resumed in April,
ในเดือนเมษายน
Atomy will start over again, headed to be global number one.
เราเริ่ม กลับมาจัดงานออฟ ไลน์ แล้วเราก็มีการตั้งเป้าหมายว่าเราจะ ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของ
Global Atomy's sensational movement toward the world is just about to begin now.
บริษัท Global ให้ได้ และมันเริ่มตอนนี้ค่ะ
Begin again now!
เริ่มแล้วณตอนนี้
네, 반갑 습니다. 여러분 정말 오랜만입니다.
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับทุกท่าน
어, 오 늘 이렇게 현장에서 삼천 명이 넘는 많 은 분들과 함께하고 계 신데요.
วันนี้ ได้เจอทุกท่านตัวเป็นๆทางออฟไลน์
아, 정말
ถึง สามพัน คน ผมรู้สึกตื่นเต้นมากจริงๆครับ
뿐만 아니라 지금 온라인으로
ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ
어, 시차에도 불구하고
ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องแต่ความแตกต่างในเรื่องของเวลา บางที่ก็เป็นกลางคืน บางที่ก็เป็นตอนเช้า แต่ว่าเราก็มีผู้รับชมทางออนไลน์มากมายเลยนะครับ
모두 현장에서 함께 할 수 있는 날이 빨리 왔으면 좋겠습니다.
อยากให้เราทุกคนได้มาร่วมออนไลน์กันทั้งหมด
어,조금 전에 영상에서
อยากให้ถึงวันนั้นเร็วๆจังเลยครับ
어, 지난 이 년여의 시간 어, 전 세 계가
เมื่อสองปีที่ผ่านมา
코로나 팬데믹으로
เรา
정말 많은 어려움을 겪었습니다.
ผ่านความยากลำบากมาเพราะโควิดกัน
어,무 엇보 다 소 중한 사람
เยอะกันเลยนะครับ
과 가 까이 할 수 없다는 것이
เราไม่สามารถอยู่กับคนที่เรารักอยู่ใกล้ๆกับคนที่เรารักได้
정말 힘들었 던 것 같습니다. 하지 만 어, 이제 우리는 차츰
แต่ว่า
어, 일상을
เราก็กำลังจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติในไม่ช้าแล้วนะครับ
이렇게 오프라인 모임도 가능해졌습니다. 그래서 어, 지구 곳곳 이 다 시
น่านฟ้าก็เปิดแล้ว แล้วก็เราก็เริ่มสามารถ
활발하게
จัดงานออฟไลน์ได้มากขึ้นนะครับ
애터미 가족 여러분, 건강한 모습 이 렇게 뵙게 되니 정말 반갑고
ครอบครัว สมาชิกครอบครัวอะโตมี่
어, 정말 수고
ผมดีใจมากเลยนะครับที่ได้พบทุกท่านใน
시간 누구보다 잘 버티고
งานออฟไลน์
여러분들
แล้วก็เห็นทุกท่านมีสุขภาพที่เข้มแข็งที่แข็งแรง ผมดีใจมากครับ
어, 보내주시면 감사하겠습니다.
ขอให้ทุกคนตบมือเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
네, 애터미는 어, 팬데믹 기간 동안
ถึงแม้ว่า
변화를 겪었습니다.
จะมีโควิดเกิดขึ้นก็มีสิ่งต่างๆที่เปลี่ยนแปลงมากมาย
하지만 충신연등
แต่ว่าเราเองก็
박한길 회장님께서 맨 앞
ยิ่งเจอลมแรงเราก็จะยิ่งบินสูงขึ้นนะครับ
변화와 위기는 우리에게
แต่ว่าสำหรับเราวิกฤตมันก็กลายเป็นโอกาสนะครับ
일신우일신으로
เพราะว่าทุกวันเป็นวันใหม่
성장하는 계기가 되고 있습니다.
แล้วโอกาสนี้เองก็เป็นโอกาสที่ทำให้เราเติบโตได้มากขึ้น
동안 약 열세 개의 법인이 오픈되었습니다. 그런데 코로나 기간 동안 이 년 동안
สิบ ปีที่ผ่านมาเราเปิดสาขาต่างประเทศ สิบสี่ สาขานะครับ แต่ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาช่วงโควิดเราเปิดถึง สิบเอ็ด สาขานะครับ
신규 회원이
แล้วก็มีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นถึง สี่ล้านสี่แสนห้าหมื่น คน
오월까지 신규 법인의 누적 매출액이 무려 약 팔천오백억 원에 이르는 등
แล้วก็ตั้งแต่วันตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบ ถึงเดือนนี้ยอดขายทั้งหมดอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น ล้านวอนมากขนาดนั้นเลยนะครับ
애터미를 돌아보고요. 어, 우리의 미래에 대한 이야기를 하려고 합니다.
วันนี้ผมจะมาแจ้งข่าวสาร global ให้ฟัง แล้วก็จะมาบอกถึงเรื่องราวของ อะโตมี่ที่เราวางแผนไว้ในอนาคตครับ
우리 애터미가 글로벌 직접 판매 기업 순위에서 탑 텐에 진입했습니다.
บริษัทโกอะโตมี่ของเราก้าวสู่อันดับที่ สิบ ในการจัดอันดับร้อยอันดับ
직접
บริษัทขายตรงทั่วโลกนะครับ
셀링 뉴스가 글로벌
ในนิตยสาร Direct Selling News ของอเมริกามีการจัดอันดับ หนึ่งร้อย อันดับบริษัทขายตรงทั่วโลกนะครับ ในปีในเดือนเมษายนในปีที่แล้ว เราได้ขึ้นสู่อันดับที่ สิบ ด้วยยอดขาย หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์นะครับ
삼 년 만에 이러한 성과를 이루었습니다. 아, 이 모든 것 여기 계신 또 우리 글로벌 어, 회원 한 분 한 분의
ทั้งหมด
바로
ที่เกิดขึ้นสิ่งที่สิ่งนี้
여러분 들의 그 여러분들 이 그 주인공이라고 생각합니다.
เป็นไปได้เพราะว่าสมาชิกของเราทุกคนและก็สมาชิก Global ด้วยนะครับ
이제 애터 미의 다 음 목 표 는 글로벌 넘버 원입니다.
เป้าหมายต่อไปคือการเป็นบริษัท number one เบอร์หนึ่งของ
네, 감 사합니다. 어, 다 음 은
บริษัทขายตรงทั่วโลกนะครับ
어, 팬데믹 기간 중에도 불구하고 끊임없는 노력과 도전으로
ถึงแม้ว่าจะเป็นอยู่ในช่วง
성급 을 하신 분들에 대한 소식입니 다.
โรคระบาดโควิดแต่ว่าทุกคนก็พยายามอย่างดี
어, 지난 이 년 팬데믹 기간 동안에 어, 한국을 제 외한 해외
그래서 지 금
글 로벌 우리 회원분 들 의
출 장 갔다고 지 난 번 에
많 은 수 급 자분들이 나왔는데요. 세일즈 마스터가 무려
오늘 한국에 삼천 명 장난이 아니
사 만 이 천 명이 넘는 분이 탄생을 하셨습니다.
야. 응.
어, 그리고 다이아몬드 마스터도 약 팔천팔 백 명
ในช่วงปีสองพันยี่สิบจนถึงเดือนเมษายนเดือนเมษายนปีที่แล้วนะครับ
의 다 이아몬드 마스터가 탄생을 했 고요. 샤론 로 즈 마스터 가 약 구천오백
เรามี Sales Master ขึ้นตำแหน่งถึงสี่พัน
그 리고 스타 마스터가
สี่หมื่นสองพันหกร้อยหกสิบเอ็ด
약 사백 분
คน
탄생하셨 습니다.
ตำแหน่ง Diamond Master
그리 고
แปดพันแปดร้อยยี่สิบคน
어, 로얄 마스터 도
แล้วก็ Sharon Rose Master หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง
팔십
คน Star Master สามร้อยเก้าสิบเก้าคน
했 고 요. 그리고 미국, 타이완,
Royal Master แปดสิบห้าคน
말 레이시아, 중국 의 해외 법인 에서도 열다섯 분 의 크라운 마스터가 탄생하셨습니
Crown Master สิบห้าคน ไม่ใช่แค่
와, 열다섯 명 나
다.
ผู้ขึ้นตำแหน่ง
왔다
정말 많은 분 들이
ในประเทศเกาหลีนะครับ มีขึ้นผู้ขึ้นตำแหน่งทั้งจากอเมริกา
그 어 려움 기간 중에도
ไต้หวัน และมาเลเซีย
하셨는데요. 어, 모든 분들께 다시 한번 진심으로 축하의 박수를 보내드립니다.
ผมขอ แสดงความยินดีกับผู้ขึ้นตำแหน่งทุกท่านอย่างใจจริงนะครับด้วยใจจริงนะครับ
아, 이제 곧 해외 에서 도 임페리얼 마스터가 탄생될 것으로 기대를 하고 있습 니다.
그 해외는 중국인가?
다음은 글로벌 오프라인 세미나 소식입니다. 어, 여러분들 이미 해 외 여러 지 역에
ต่อไปเป็นการเป็นข่าว global
신세계 올라올 것 같 은 데.
세미 나가 진행되고 있다는 소식을 들으셨 을 텐데 요.
신세 미국, 미국 보 다 중국이 더 임페리얼 먼저 나올 것 같아.
원데이 세미나 석세스 아 카데미 등 오프라인 행사 가
응. 그러 니까
이미 굉장히 활발하게 진행이 되고 있습니다.
경은이 씨 랑 신세
지 난달에 는 멕시코